มาค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูตู้ออฟฟิศที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยนะคะ ตู้นี้เป็นตู้มาตรฐานที่พร้อมส่ง จะพาเดินทัวร์ทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ ตู้นี้เป็นตู้อเนกประสงค์ตู้มาตรฐานสามารถใช้งานได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นอยู่อาศัย เก็บของ หรือจะปลูกกัญชาดีคะ <laughs> แล้วก็ตัวนี้นะคะที่สำคัญสามารถเคลื่อนย้ายได้ค่ะ เคลื่อนย้ายได้ง่ายมากเลยนะคะ เพียงแค่ลูกค้ายกตรงนี้นะคะ มีหูหิ้วให้ค่ะ รถ6ล้อติดเครนยกย้ายได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบไหมคะตู้หลังนี้ ถ้าลูกค้าชอบตู้หลังนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกัน ไปกันเลย ตู้กว้าง 3 ยาว 6 พื้นที่ใช้สอยภายใน 18 ตารางเมตร ตั้งโต๊ะเก้าอี้ได้เหลือๆเลยค่ะ และนี่คือตู้ที่ถูกที่สุดของประเทศไทยนะคะ เป็นตู้ <laughs> และนี่คือตู้มาตรฐานตู้เกรด B ที่พร้อมส่งนะคะ ถ้าอยากรู้ราคาเท่าไหร่ลูกค้าโทรมาหาทรายได้เลย เป็นตู้ที่ถูกที่สุดในบริษัท เป็นตู้ที่ถูกที่สุดในประเทศไทย ถ้าอยากรู้อย่าลืมโทรนะคะ สำหรับลูกค้าคนไหนที่ชอบตู้หลังนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจด้วยนะคะ สั่งซื้อสินค้าโทรหาทรายตามเบอร์ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ